เดียได้ไปฉีดวัคซีนค่ะ เป็นแอสตราเซเนกาเข็มแรก มีอาการที่แบบโอ้โห มันมันมากเลยค่ะ เดียได้ไปฉีดวัคซีนค่ะ เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
ค่ะเป็นแอสตราเซเนกาเข็มแรก
เข็มแรกค่ะ ก็ต้องบอกว่านะคะ มีอาการที่แบบโอ้โห มันมันมันมากเลยค่ะ
มันนี่คือ
ฉีดวัคซีนหรืออะไรนะ แต่ต้องบอกเลยว่าโอ้โหนะคะ คืออาการเนี่ยมันแตกต่างกัน แต่ละคนอาการไม่เหมือนกันนะคะ บางคนเป็นมาก บางคนเป็นน้อยค่ะ แล้วก็จริงๆต้องบอกเลยว่าคุณหมอยงค่ะ ท่านบอกว่าคนที่จะมีอาการหลังจากฉีดแอสตราเซเนกาเนี่ยก็นั่นก็คือนะคะ คนที่มีอายุต่ำกว่า หกสิบ ปีลงมาค่ะนะคะ แล้วก็จะมีอาการคล้ายๆกับไข้หวัดใหญ่ค่ะนะคะ ก็คือจะปวดเนื้อปวดตัวปวดหัวนะคะ ก็จะเป็นสักประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน นี่คืออาการข้างเคียงที่แบบว่าเป็นปกติหลังจากฉีดวัคซีน วันแรกค่ะ หลังจากที่ฉีดมาแล้วเนี่ยก็ยังกลับมาทำงานได้ตามปกติเลยนะ
นั่งหัวเราะคิกกักคิกกักกับน้องๆที่ออฟฟิศอยู่เลยค่ะ
แต่ว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยเลิกงานกลับไปบ้านค่ะ
ก็ยังไปนอนเล่นโทรศัพท์คือใช้ชีวิตตามปกติเลย
สักเวลาประมาณ
สี่ทุ่มได้ค่ะ
เริ่มมีอาการมันมาแล้วค่ะ มันเหมือนกับว่าถ้าถ้าเป็นภาพแบบหนังวิทยาศาสตร์เนี่ยของของต่างประเทศนี่มันคือมันเหมือนกำลังวิ่งพล่านไปทั้งตัวเลยอะค่ะ
ตัวเริ่มหนักขึ้นขาเริ่มล้าว
ปวดหนักก้าวขาเริ่มไม่ออก แล้วก็หนาวสั่นปวดหัวมากค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ปกติแล้วอะ
ก็แขนเนี่ยยกไม่ได้แม้กระทั่งจะกำมือยังกำไม่ได้เลยค่ะ
เราก็เลยรู้สึกเราต้องพาร่างของเราเองอะไปหยิบยาพารามาทานทานไปสองเม็ดค่ะ อาการก็เริ่มทุเลาลงนะแต่มันทุกข์ทรมานกว่านั้นคือนอนไม่หลับค่ะ
คือทุเลาเนี่ยคือหมายถึงว่าอาการเรียกว่าไออาการปวดหัวทุเลาลงแต่อาการที่เป็นไข้หนาวก็ยังมีอยู่
กันเช้าค่ะ สว่างคาตา
เช้าขึ้นมาค่ะก็รีบหาอะไรทานนะคะแต่อาการปวดหัวอาการที่มันแบบยังยังครั่นเนื้อครั่นตัวเนี่ยยังมีอยู่ค่ะก็รีบทานอะไรเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็ทานพาราไปอีกหนึ่งเม็ดค่ะนะก็อาการก็ยังทุเลาลงทุเลาลงค่ะในช่วงกลางวันค่ะนะคะก็คือหลังจากทานยาแล้วนอนหลับ
แล้วก็ช่วงประมาณเที่ยงเศษๆก็ลุกขึ้นมานะคะ แล้วก็เสร็จปุ๊บเรามันยังมีอาการหนักหัวปวดหัวมาก แล้วก็ตัวเนี่ยยังลุมๆอยู่ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราเฮ้ยเฮ้ย
พยาบาลมันฉีดอะไรให้กูวะ
เราเรารู้สึกอย่างนั้นนะ เพราะมันรู้สึกว่ามันทรมานมาก เราไม่คิดเลยว่าผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนเนี่ยมันจะทรมานขนาดนี้ค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ก็พอทานอาหารกลางวันเสร็จก็กินยาพาราไปอีกหนึ่งเม็ดค่ะ แล้วก็นอนยาวเลยนะคะ ก็อาการก็โอเคทรงๆไปได้นะคะ ทั้งวันจนถึงตกกลางคืน เรารู้สึกว่ามาแล้วค่ะ มันคืบคลานมาอีกแล้ว
วัคซีนเนี่ยมันกำลังแตกซ่านในร่างกายของเรา
อาการมันกลับมาเหมือนเดิมเลย เหมือนกับคืนกลางคืนแรกค่ะ ที่หลังจากฉีดวัคซีน ปวดหัวมาก ครั่นเนื้อครั่นตัวไข้ขึ้นหนาวสั่นมาอีกแล้วค่ะนะคะ แล้วเราก็เลยจัดพาราไปอีกสองเม็ดค่ะ
พอเช้ามาเนี่ยนะคะ ก็เรารู้สึกว่าเฮ้ย คือมันต้องลุกไปทำงานด้วยสปิริต
ค่ะดูดีปะนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็อ่ะลุกไปทำงานมาแต่เช้ามาที่ทำงาน แบกร่างอันเรียกว่ายม
คือลักษณะเหมือนผักอะค่ะนะคะ มานั่งแบบไร้อารมณ์ สมองช้า เราคิดเลยว่าตอนนั้นนะ เราคิดเลยว่า เฮ้ย วัคซีนแม่งกินกินสมองกูไปปะวะ
คือช้ามาก การตอบสนองช้ามาก หรือว่าแม้กระทั่งว่าเราขณะที่เราทำงานนะคะ เรา เราเวลาจะพูดอะไรออกไปอ่ะ มันต้องใช้เวลาคิดนานมาก เฮ้ย เรารู้สึกเลยว่าไม่ได้แล้ว คือมัน มันไม่ปกติกับร่างกายเราแล้วเนี่ย พอทำงานเสร็จก็รีบกลับไปบ้านค่ะ แล้วก็กลับไปพัก คือเราก็ลานะคะ หัวหน้าอีกหนึ่งวันเต็ม
ปรากฏว่า สภาพร่างของดิฉันเนี่ย อาการผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกานี่
สามวันค่ะ ลากไปเลยสามวัน และวันนี้เป็นวันที่สี่ค่ะ ก็รู้สึกว่ามัน มันก็ดีขึ้น ไออาการที่เป็นมันก็โล่งขึ้นค่ะ แต่ว่าก็ยังมีมึนๆหัวอยู่ มีอาการใจสั่นขึ้น คลื่นไส้เล็กน้อยค่ะ นะคะ มันก็น่าจะเป็นผล ผลปกติจากการหลังจากฉีดวัคซีนก็คือเป็น side effect ค่ะ
แต่ว่าเห็นคุณหมอบอกว่าถ้าอาการที่มันยังไม่ดีขึ้น หรือว่าใครที่มีอาการที่แบบมันลากยาว แล้วก็เป็นอาการปวดขั้นเนื้อขั้นตัวปวดหัว เป็นไข้หนาวสั่นแบบว่ายาวเลยนะคะ สามสี่ วันเนี่ยควรไปพบแพทย์ค่ะ
นะคะ แสดงว่ามีอาการผิดปกติแล้วนะคะ อันนี้ก็เอามาฝากกันค่ะนะคะ นั่นก็คืออาการ อันนี้ขอยืนยันนะว่ามันเป็นอาการผลข้างเคียงของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะคะ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ